ไม่บอก หนีมาจากอีตรงที่เขากักตัวนะฮะ15 วันที่ท่านรอคอยนะครับตอนนี้หมดวันแล้วนะครับนะฮะ15 วันที่ท่านรอคอยตอนนี้หมดวันแล้วนะครับเหลือเฉพาะเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับเราก็จะได้เฮได้ฮากันแล้วนะครับนะสำหรับลอตเตอรี่งวดนี้นะครับนะฮะเป็นลอตเตอรี่นะงวดแรกนะของปี64นะครับเจอคนหล่อแล้วเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด โอ้ยเสียวเสียวเสียว เอามาดูกันนะครับมาดูกันนะครับนะฮะดอกรักขอเป็นตัวแทนของพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ทุกท่านนะครับบอกตรงๆว่าเหลือเลขไม่สวยนะครับตอนนี้นะครับแต่อาจจะเป็นรางวัลใหญ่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 สำหรับท่านนะครับอ่ะยังไงก็มาดูกันนะครับ เลขท้ายไม่สวยแล้วนะครับเลขท้ายไม่สวยยอมรับนะครับแต่อาจจะเป็นรางวัลใหญ่ใหญ่ใหญ่สำหรับท่านนะครับสำหรับลอตเตอรี่งวดนี้นะครับเพราะว่าเป็นลอตเตอรี่งวด แรกของปี64นะเจ้านะฮะ ได้ยินตัวไหนจ้า ได้ยินตัวไหนจ้า เดี๋ยวโพสให้อะ ตรงไหนฮะอยากโดนอยากโดน มาอ่ะ เอ้ยตัวเองอยากโดนอยากโดนนะก็ไลฟ์สดเขาเก็บคลิปไปลง YouTube มาเร็วมาเร็ว มาเปิดเผยหน่อยที่ว่าเมื่อคืนเราได้เสียกัน มารู้ เอามาดูกันนะครับ15 วันที่ท่านรอคอยนะครับตอนนี้หมดวันแล้วนะครับหมดวันแล้วนะครับสำหรับลอตเตอรี่งวดประจำวันที่17นะฮะแล้วก็เป็นงวดแรกของปี64นะครับตอนนี้นะหมดวันแล้วนะครับเหลือเฉพาะเวลาไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผมมาดูกันนะครับนะฮะ เหลือเลขไม่สวยนะครับเหลือเลขไม่สวยแต่อาจจะเป็นรางวัลใหญ่ใหญ่ใหญ่สำหรับท่านนะครับผมนะฮะ ไม่ได้ เอามาป้อนหนักรักหน่อยเลยแล้วมาป้อนหน่อยเลยแล้ว มาดูกันนะครับเหลือเลขไม่สวยแล้วนะครับสำหรับลอตเตอรี่งวดประจำวันที่17เดือนมกราเป็นเดือนแรกของปีคศ64นะครับผมเอามาดูกันนะครับเหลือเลขไม่สวยเหลือเลขไม่สวยแต่อาจจะเป็นรางวัลใหญ่สำหรับท่านนะครับมาดูกันนะครับด้านนี้เลยนะฮะ เอานะครับเอานะครับ สวัสดีครับในจำนวนในห้าง10 ท่านนะครับมีใครบ้าบออย่างอาจารย์ดอกรักบ้าง ขอเสียงหน่อย
น้องเอ๋ย ไปก็ไปแล้ว